สะพานร่วม
เออ
กับท่านทุกคน
คุณพ่อมีความสุขขนาดไหนครับกับการที่ได้กลับมาร้องแบบ
ก็เป็นศิลปินนะมันจะมานั่งทุกข์อยู่ได้ไง ก็เป็นอย่างนี้แหละ ได้กลับไปบ้านแล้วทุกข์ไม่มีใครเห็น
อ่าแสดงว่าได้ออกงานแต่ละครั้งคุณพ่อจะ มีความสุข happy ใช่ไหมคะ
เราห่างเหินกันไปกับลูกศิษย์ลูกหาพอมาเห็นคนวงการเดียวกัน เกิดมาเป็นศิลปินมันก็ต้อง มีความสุข
อืม
เจอคนโน้นเจอคนนี้คุยกันโน้นเรื่องโน้นเรื่องนี้จำไม่ได้ก็มีแต่พอขึ้นเวทีเสียงแห้ง
<laughs> แสดงว่าตอนอยู่บ้านนี่คือเหงาไหมคุณพ่อ
มัน ก็เหงา เพราะว่าที่บ้าน บางคนก็ ลูกเต้าก็ไม่ค่อยได้อยู่ล้อมหน้าล้อมตากัน แต่ถ้าหากมันจะเหงาเมื่อไหร่ เราก็นั่งเขียนนั่งแก้เพลงโน้นเพลงนี้ มันมีอารมณ์มาอีตอนเหงา
อ๋อแสดงว่าทุกวันนี้ก็ยังคือยังมีการแต่งเพลงยังมีการ
เป็น
ก็เอาของเก่า
อ๋อ
มาประยุกต์ใหม่บ้าง
อ๋อ
ทำดนตรีบ้างแล้วคำใหม่ๆภาษาของ ที่ลูกทุ่งมาเอามาใช้กันใหม่
อืม
อ๋อ
ๆเราเอามาปรับบ้าง
ชอบเปลี่ยนภาษาครับเอาเพลงเก่ามาเปลี่ยนภาษาเป็นยุคนี้
เออเออเออ โอ้
อ๋อ
เปลี่ยนตลอดเปลี่ยนทุกยุคนะพ่อชายนี่เปลี่ยนทุก
อ๋อ
แล้วก็ทำนอง
ยุค
อดที่จะติดไทยเดิมอยู่ไม่ได้
อ่า
เพลงพื้นบ้านโบราณพ่อแม่เรา
เออ ครับ
คนโบราณ
ครับ
ค่ะคุณพ่อเรียนรู้ภาษาใหม่ๆจากไหนคะ
ภาษาใหม่ๆก็บางทีก็ต้องถามลูกสาวลูกชายบ้าง
เออ
เออ
ก็บอกแต่ตอนเรียนหนังสือ ภาษาอังกฤษอะไรต่ออะไรเงี้ยพ่อคะแนนก็ได้
ครับ
แต่ภาษาไทยเป๊ะ
เออ
อย่างคำไหนที่คุณพ่อรู้สึกว่า Amazing จังเลยคำนี้ไม่เคยได้ยินเลยขอหนึ่งคำที่ตอนนี้คุณพ่อรู้สึกว่า
หนึ่งคำ ขอหนึ่งคำวัยรุ่นวัยรุ่นเลย
อันนั้นมันเป็นคำแผลงอะ
อ่า
พื้น
เออ
เออ
บ้านเขาพูดกันนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อย่าง วัดที่พ่อทำบุญเนี่ย
ครับ
เขาชื่อวัดโพเข้าพร บางคนไม่รู้
อ่า ครับ
คือสมัยก่อนศึกบางระจันมีต้นโพใหญ่ที่ ตำบลบางมัน
อืม
เขาก็นักรบเขาก็เอาหอกมาฟาด นี่มันก็เพี้ยนไปเพราะคนโบราณ
อืม
พ่อกับแม่ยังไม่ ภาษา เซ็นลายเซ็นนี่ยังไม่รู้เลย
ครับ
พอเราได้เรียนมาก็บอก ให้เขียนอย่างนี้ในตีพ่อชื่อในตี
อืม
แม่ชื่อพวนเลย
อืม
เราก็ประยุกต์เอา
ภาษาเพลงพ่อชายจะเป็นจริงๆแล้วว่าในยุคเก่าๆที่แกแต่งที่แกดังแกแหวกออกมานะ
อ่า
ในเพลง ทูทองใจพอพรพิลมจะเป็นเพลงเรียบร้อยภาษาเพราะพ่อชายเนี่ยแหวกออกมาเลย ก็จึงถ้าเปรียบเทียบกันนี้ก็เป็นอินดี้ในยุคที่แล้ว
อ๋อ
อ่า
เขาเริ่มต้น
และ
เพราะสมัยก่อนพ่อไม่ที่บ้าน
ครับ
แม้กระทั่งโทรทัศน์ก็ไม่มีดู
เออ
วิทยุก็ไม่มีต้องไปนั่งฟังคนโน้นคนนี้เขาพูดกันแต่ว่าไปไหนต้องไปกับแม่เลย
อืม
ครับ
เขาก็พูดภาษากันอย่างนี้อย่างนี้เราก็แปลกัน
อืม
คุณพ่อมองวงการลูกทุ่งบ้านเราตอนนี้พัฒนาไปถึงไหนแล้วครับหรือว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยัง คิดว่าคงอยู่
อืม
นะก็ขอให้อยู่นานๆเลยเพราะว่ามันเป็นของคู่บ้านของ
ครับ
แต่ว่าความเป็นลูกทุ่งความ ไทยเดิมเนี่ย ทางชาติเขาก็มองอยู่
ครับ
ก่อนเขาก็ยุคเขารวยกันเป็นไม่รู้กี่ร้อยล้านแล้ว แต่เราค่าตัวสมัยพ่อ อยู่ในวงวันหนึ่งงานหนึ่งไม่เกิน30
อืม
บาท
อืม
ร้องมากี่ปี จนกว่ามาได้ รุ่นลูกเนี่ย
อืม
พอเสียพ่อไปแล้วก็มายุคไอ้เมียพี่มีชู้มาไหลน้ำใจ อะไรอะไรชาทิ้งมังกระทังทิ้งน้อยก็ปีใต้น้อยเลย
อืม
ยุคของสี่
ครับ
รุ่นเดียวกัน
อืม
พอเมื่อก่อนพ่อชอบ ฟังแต่เพลงสมยศ
ครับ
คำลน แล้วก็ชานเย็นแข แล้วก็ อะไรนะที่อีก
ครูไพบูลย์
มาไปพูดดูใคร
เร็วๆนี้จะมีซิงเกิลล่าสุดที่กำลังไม่ได้พ่อไม่ได้บันทึกเพลงมานานแล้วครับตั้งแต่ป่วยไม่ได้บันทึกเลย
อาๆ ครับ
บันทึกเพลงพระไปเพลงเดียวนานแล้ว2 ปีแล้ว เร็วๆนี้จะมีอาเจนพบก็มีโปรเจกต์ที่จะเอาเพลงครูไพบูลย์บุตรขัน
อา
มาให้พ่อชายร้องครับ
อ๋อ
ครับพ่อชายจะรับหน้าที่หนึ่งเพลงเร็วๆนี้ได้ฟังแน่ก็สั่งทำดนตรีแบบในยุคปัจจุบัน
นี่
ก็ยังคิดหาอยู่ว่าจะทำยังไงให้มันเป็นดนตรีปัจจุบันแต่เป็นพ่อชายร้องดนตรีแบบเบาๆคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พ่อรับหน้าที่เพลงอะไรนะชายสามบทไม่ใช่ ชายสามบทนะครับ
ชายสามโบสถ์คำนั่นคำลน
อ๋อคำรถอีกพ่อที่รับ
อาจารย์เย็นแก่ใช่ไหม
ชายสามบทชายยังแขครับแต่ครูไพบูลย์ที่พ่อรับหน้าที่นี้
อย่าดูถูกชาวนาเหมือนดังตาสี
อ่ะ
นี่
เพราะพ่อนะชื่อสี
ร้องเบาๆได้ร้อง
อา
พ่อจำเนื้อได้ไหมร้องสักหน่อยหนึ่งได้ไหม
อย่าดูถูก ชาวนาเหมือนดังตาสี เอาพื้นนาเป็นที่